ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดท่อประหยัดน้ำมันนะครับ กับรถตู้ Nissan Urvan นะครับ เนี่ยครับ เป็นรถ ตู้ขนแก๊ส เชื่อมรถ ตัวนี้เป็นคันที่สองของร้านนะครับ คันแรกมาติด โตโยต้า อัลติส ก็เลย ติดแล้วโอเค ก็เลยมาติดเพิ่มนะครับ เอารถใช้งานประจำมาเลยมาติด เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็อยู่ถึงขั้นตอน การเชื่อมการดัดนะครับ เชื่อมท่อ ท่อประหยัดน้ำมันนะครับ นี่ก็จะเป็น จอไอดีอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องนิสสัน 2.7 นะครับ แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ติดตรงนี้ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยว ติดเสร็จสิ้นติดเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว อ๋อ มีสายรัดตัวใหญ่ด้วยเหรออาจารย์
มีดิหัวยึดถ้อยเสียดิ
อ๋อ อาจารย์ทำหูยึดด้วยครับตัวนี้ เพราะว่ามันไม่มีตัวยึดนะครับ เดี๋ยวมันจะสะบัดขาดอาจารย์เลยอาจารย์ทำเพิ่มนะครับตัวนี้
หัวยึดออกเนี่ยตัวเก่า
เพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ ก็โอเค ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือใส่กระปุก ตัวนี้ก็ เป็นรถส่งแก๊สนะครับ อยู่แถวมีนบุรี ร้านส่งแก๊ส ถ้าใครเห็นคันนี้ก็ มาขอดูได้นะครับ น้องเขายินดีให้ดูนะครับ ขอดูได้ อาจจะเดินถังน้ำตรงนี้นะครับ เกียร์ธรรมดา 2.7 ดีเซล Nissan Urvan ติดเป็นคันที่2นะครับ เป็นคันที่2แล้ว เดี๋ยวมาดูกัน คันแรกติดไปก็จาก 12 โลลิตรเป็น 17 โลลิตรนะนี่ Toyota Altis 1.6 เครื่อง 1.6 อันนี้จะเอาคันที่2มาติด อันนี้รถใช้งานจริงเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะสำเร็จไหม นะครับ ตั้งสมบูรณ์แล้ว อันนี้คือ ID โอเค เอาลงนะปึ๊บ เราล็อกแล้ว ล็อก นี่คือต่อระบบไว้นะครับ โอ้ มันต้องดูดขึ้นนะเนี่ย มาดูกัน ดูดขึ้นครับ ตัวนี้